เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวที่จังหวัดนครพนม แต่ก่อนที่จะไปเราจะผ่านทางจังหวัดบึงกาฬเราจะแวะบึงกาฬก่อนนะครับ เราจะไปที่ บึงโขงหลงนะครับ ซึ่งเราจะไปที่เกาะดอนโพ เราจะต้องนั่งเรือไปนะครับ เพื่อเราจะไปกราบสักการะศาลปู่อือลือกลางบึงโขงหลงที่เกาะดอนโพ นี้เราก็นั่งเรือมาถึงนะครับ พอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายนำเครื่อง ไหว้เครื่องสักการะ ปู่อือลือ ที่บนเกาะแห่งนี้ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และตั้งโดดเด่นอยู่กลางลำน้ำโขง เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าปู่อือลือ เชื่อกันว่า หากใครได้มากราบไหว้ด้วยความศรัทธาแล้ว จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ ความเจริญรุ่งเรือง และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เสริมสิริมงคลและความสำเร็จในชีวิต ซึ่งเราก็จะมากราบสักการะ ปู่อือลือกันที่เกาะดอนโพนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามี การสักการะแล้วก็รำถวายปู่อือลือที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่เนี่ยร่มรื่นมีต้นไม้เยอะมากมาย และนี่คือบรรยากาศบนเกาะดอนโพนะครับ ซึ่งมีของเครื่องสักการะหลากหลายรูปแบบมากมายเลย นี้หลังจากที่เรา กราบสักการะเสร็จเราก็เดินทางกลับ และอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องแวะไปก็คือ วังเจ้าปู่สุริยะวงศ์ ชัยนาคราชราชา หรือตำหนักปู่อือลือ เราจะมากราบ ไหว้สักการะขอพรจากท่านปู่อือลือ ตรงนี้เราเข้ามาปุ๊บก็จะมี คนที่มาตั้ง เครื่องสักการะบูชา แล้วก็มีการรำแล้วก็ร้องถวายปู่อือลือ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตคนร้องและคนรำด้วยนะครับ ที่เอามา เป็นคลิปนี้เพื่อให้ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปได้ชม คลิปนี้จากการรำถวายนี้นะครับ แล้วเราเข้าไปข้างในก็จะมี ผู้แนะนำนะว่าจะกราบไหว้สักการะด้วย เครื่องบูชาอะไรบ้าง ซึ่งเราก็เข้าไปกราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เราที่ วังเจ้าปู่สุริยะวงศ์ชัยนาคราชราชาที่แห่งนี้นะครับ หลังจากเรากราบสักการะขอพรแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ไปต่อยังจุดอื่นต่อไป ซึ่ง เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องควรแวะนะครับ สถานที่แห่งนั้นก็คือถ้ำนาคา ซึ่งเป็นถ้ำที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลง การจะไปเที่ยวที่นี่ต้องดูประกาศของอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ต้องมีการจอง แล้วก็จะมีไกด์ประจำอุทยานพาเที่ยวขึ้นไปนะครับ ต้องใช้เวลาในการที่จะขึ้นไปหลายชั่วโมงอยู่นะครับ หากท่านสนใจท่านสามารถไปชมคลิปเต็มได้นะครับ ผมทำคลิปอันนี้เอาไว้เป็นคลิปเต็มๆไปชมกันได้นะครับ ตอนนี้เราได้เข้าที่ จังหวัดนครพนมแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์เลยที่พลาดไม่ได้เมื่อมาจังหวัดนครพนม ท่านจะต้องมากราบสักการะพระธาตุพนม ในวัดพระธาตุพนมวรวิหาร ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นองค์เจดีย์ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินอีสาน ซึ่ง พระธาตุพนมนั้นเป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์ และคนเกิดปีวอก สร้างขึ้นเมื่อต้น พุทธกาลประมาณพ.ศ. 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ซึ่งเป็นสถานที่ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ หลังจากที่เสด็จปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะ และพระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุคือกระดูกส่วนหน้าอก ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป ประดิษฐานที่พระธาตุพนมแห่งนี้ ท่านจะต้อง มาแวะเที่ยวที่นี่และก็มากราบสักการะขอพร ให้ เป็นความสิริมงคลแก่ท่าน เพื่อความเจริญรุ่งโรจน์ชัชวาลเป็นอานิสงส์ผลบุญตามควรแก่ความเหมาะสมที่ท่านจะได้รับ นี่คือองค์พระธาตุ นครพนมนะครับ ซึ่งงดงามมาก และท่านจะต้องมากราบสักการะให้ได้นะครับ ถ้ามา ที่จังหวัดนครพนม ถ้าไม่มากราบสักการะถือว่าไม่มาถึงที่นครพนมนะครับ และท่านก็ขอพรได้จากในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล และ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของท่าน หลังจากที่เรา ชม พระธาตุพนมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีโปรแกรม เดินทางต่อไป จุดต่อไปที่เราจะไปก็คือพระธาตุเรนู วัดพระธาตุเรนู เป็นวัดประจำคนที่เกิดวันจันทร์ เชื่อว่าหากใครไปนมัสการจะได้รับอานิสงส์ส่งผลบุญให้มีวรรณะงดงามผุดผาดดังแสงจันทร์ ภายในอุโบสถ มี ประดิษฐานพระองค์แสนซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำศิลปะแบบลาวปางสมาธิเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอำเภอเรนูนคร จุดต่อไปที่เราจะพาไปชมคืออนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ ซึ่งภายในอาคารเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีการจำลองบ้านเก่าของท่านโฮจิมินห์ จะแสดงข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านแบบเดียวกับยุคที่ท่านประธานโฮจิมินห์ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ในช่วงสงครามเวียดนาม ท่านสามารถเดินชมภายในอาคารหลังนี้ได้นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปแล้วก็ของที่ระลึก และที่สำคัญก็มีบริการเช่าชุดเอาใหญ่ สำหรับใช้ถ่ายภาพ ในอาคารหลังนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือบริเวณภายในอาคารให้ท่านได้ชมกันในคลิปนี้นะครับ บ้านลุงโฮ หรือบ้านท่านโฮจิมินห์นครพนม เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นสถานที่ได้มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่อดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์ได้เคยเข้ามาพึ่งพาบรมโพธิสัมภารพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อกอบกู้ เอกราชของเวียดนามในช่วงระหว่างสงคราม เพื่อเตรียมการปฏิวัติสู้กับฝรั่งเศส ที่นี่ยังบอกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในครั้งกันนั้น เป็นบ้านสองหลัง หลังแรกอยู่ด้านหน้า อีกหลังหนึ่งอยู่ด้านหลัง ซึ่งที่นี่ยังคงรักษา เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ลุงโฮได้ใช้ในครั้งอดีตไว้อย่างครบถ้วนทีเดียวเลยนะครับ ที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยบรรยายให้กับท่านเมื่อท่านไปเยี่ยมชมที่นี่นะครับ นี่ก็คือเครื่องไม้ใช้สอยต่างๆที่ลุงโฮได้ใช้ในครั้งกันนั้นนะครับ ซึ่งเป็น เครื่องใช้ที่เก่าแบบโบราณทำให้ได้รับในการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ในสมัยยุคนั้นนะครับ นี่ก็เป็นหม้อหินนะนี่ก็เป็นเตาที่สำหรับหุง อาหารการกินนะครับ อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งทางด้านหลังก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัย ซึ่งมีการปรับปรุงขึ้นมาที่หลังนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่ควรจะไปเที่ยวนะครับ ที่บ้านลุงโฮจิมินห์ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่จะต้องแวะเยี่ยมชมหากมาที่นครพนม มีความงามตามแบบ สถาปัตยกรรมโคโลเนียลแบบตะวันตก เป็นอาคารสองชั้นทรงจั่วก่ออิฐถือปูน ข้างบนและข้างล่างไม่มีเสาไม่มีการตอกตะปูแม้แต่ดอกเดียว สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2455 ถือว่าเก่าแก่แต่คงสภาพสมบูรณ์มาก ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนม จัดแสดงของเก่าเมื่อครั้งเป็น อาคารผู้ว่า แล้วก็แสดง ประเพณีวัฒนธรรมการแต่งกาย ชาติพันธุ์ ห้องนอนห้องโถง และห้องพระ ที่สำคัญก็คือ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระบรมราชินีพระพันปีหลวง ได้เคยเสด็จเยี่ยมราษฎรจังหวัดนครพนม และได้ประทับแรมที่จวนผู้ว่าหลังนี้เมื่อปีพ.ศ. 2498 และก็ปีพ.ศ. 2527 นี่ก็คือเป็นห้องที่ทรงประทับนะครับ ซึ่งได้จัดแสดงไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะภายนอกเนี่ยจะมีรูปแบบตะวันตกแบบฝรั่งเศสเมื่อครั้งที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลในอินโดจีน แต่เมื่อตกแต่งของเก่าโบราณของไทยเข้าไปแล้วนะ ช่างงามเหลือเกิน มีความ ที่มัน เข้ากันและลงตัวได้อย่างดีเลยทีเดียวล่ะ ที่นี่ยังมี ภาพถ่ายของแม่เฒ่าตุ้มจันทนิต ขณะนั้นอายุ 102 ปีที่ได้ถวายดอกบัวแด่ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจ ที่มีการเล่าขานสืบเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือสตรีทอาร์ต ซึ่งที่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่จะต้องเข้ามาชม อยู่ริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม มีภาพสวยๆตามผนังตึกที่มีความคลาสสิกสุดชิลมากบนถนนสุนทรวิจิตรแล้วก็หอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์มีภาพดีไซน์สวยๆให้เราได้ กิ๊บเก๋ยูเรกาถ่ายรูปชิลๆได้รูปมาฝากกันเยอะแยะเลยนะครับ ที่จุดนี้ต้อง ห้ามพลาดเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ต้องไปแวะเยี่ยมชมก็คือวัดนักบุญอันนาหนองแสง ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำแม่โขงถนนสุนทรวิจิตร ที่มีความคลาสสิกมาก เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีความเก่าแก่ มีลักษณะเป็นหอคอยคู่ยอดแหลมสูงเด่นเป็นสง่า โบสถ์มีอาคารที่ทำการศาสนกิจของบาทหลวงนิกายคาทอลิก และมีสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลก่อด้วยอิฐถือปูน ที่มีสีเหลืองสวยงามมากๆ พญาศรีสัตต นาคราช ประดิษฐานบนริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนสุนทรวิจิตร เป็นองค์พญานาคทองเหลืองใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีความสวยงาม โดดเด่น องค์พญาศรีสัตตนาคราช หล่อด้วยทองเหลืองหนักรวม 9,000 กิโลกรัม เป็นรูปพญานาค ขดหางเจ็ดเศียร ประดิษฐานบนแท่น ฐานแปดเหลี่ยม ตั้งอยู่ตรงจุด ลำน้ำโขงลานเปิดโล่งที่เปิด รับพลังบวกจากทุกด้าน องค์พญาศรีสัตตนาคราช ถือได้ว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวง ท่านสามารถอธิษฐานเอาเด้อ หลังจากที่เราได้กราบสักการะองค์พญาศรีสัตต นาคราช แล้วเราก็จะมาลงเรือกันนะครับ ล่องเรือในลำน้ำโขง ซึ่งตอนเย็นๆ ไปจนทั่งถึงค่ำนั้น เป็นบรรยากาศที่สวยงามอย่างมากๆเลย
ถนนสุนทรวิจิตรค่ะ
อันนี้ก็เป็นฝั่ง
ถนนบนฝั่งก็มีชื่อว่าถนนสุนทรวิจิตรนะคะ
ของฝั่งไทยนะครับเมื่อเราล่องเรือไปเราก็จะเห็นฝั่งไทย
ซึ่งเป็นถนนเลาะเลียบฝั่งริม แม่น้ำโขงตะเข็บชายแดนไทยลาวนะคะ
ซึ่งสวยงามมากในตอนเย็นใกล้ค่ำโพเพแบบนี้นะครับ
ก็ สวยงามนะคะแล้วก็นะคะ5เมตรนะคะ
บรรยากาศ ดีเลยทีเดียวตรง
เรือของเราก็จะล่องทวนกระแสลมไปทางทิศ
ที่เรามาล่องเรือ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ ซึ่งก็งดงามในยามเย็นโพล้เพล้แบบนี้นะครับ บรรยากาศดีทีเดียวแล้วกัน เราก็จะทานอาหารไปฟังเพลงกล่อมไปแล้วก็ชมวิวสองข้างทางในยามค่ำคืนนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวในช่วงเวลาที่เรานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศสองริมฝั่งโขงนะครับ หลังจากที่เราล่องเรือเสร็จ สิ่งที่ห้ามพลาดเลยเมื่อขึ้นมา บนบกอีกครั้งหนึ่งก็คืออุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟอันนี้สวยงามมาก ใหญ่เวอร์อลังการ แล้วงดงามเหมือนดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า สวยมากๆ ตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ จะต้องแวะมาชมให้ได้ แล้วเราก็ เดินริมฝั่งโขง ซึ่ง ริมฝั่งโขงนี้ก็สวยงามตอนค่ำอยู่แล้ว แต่อุโมงค์ไฟนี่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เราเดินเข้าไปลึกๆนะโอ้สวยจริงๆ นี่เราพากันมาดูอุโมงค์ไฟที่จังหวัดนครพนมริมฝั่งโขงนะครับ ชมกันไปเพลินๆเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดที่จะต้องแวะก็คือวัดโอกาส ซึ่งอยู่ริมฝั่งโขงในเมือง เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดนครพนม มีพระพุทธรูปไม้ปางมารวิชัยคือพระติ้วพระเทียม สร้างในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ถือเป็นพระมิ่งบ้านมิ่งเมืองของชาวนครพนม ถ้าหากมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นที่เมืองใดเมื่ออัญเชิญพระติ้วพระเทียมไปที่บ้านเมืองนั้น โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจะหายไป ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี จะมีการ นมัสการสรงน้ำ ขอพรพระติ้วพระเทียม เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับผู้คนและครอบครัวชาวจังหวัดนครพนม ท่านสามารถไปกราบสักการะขอพรได้หากท่านไปที่จังหวัดนครพนม อีกหนึ่งวัดที่ห้ามพลาดก็คือวัดมหาธาตุ ตั้งอยู่ในเมืองบนถนนสุนทรวิจิตร ที่นี่มีพระธาตุเจดีย์ ซึ่ง เป็นที่บรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุ และถือว่าเป็นพระธาตุประจำวันคนเกิดวันเสาร์ ภายในโบสถ์มีพระประธานพระพุทธสำเร็จหรือหลวงพ่อองค์แสน นี่เราจะพาท่านเข้าไปในโบสถ์ไปกราบองค์พระประธาน เพื่อขอพรความโชคดีมีชัยให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านได้มา แวะที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ วัดนี้ ยังมีสถานที่น่าสนใจก็คือ รูปหล่อของ เจ้าแม่กวนอิม ท่านสามารถมากราบขอพรกันได้นะครับ ที่ วัดมหาธาตุ และก่อนที่เราจะเดินทางกลับ เราจะพาไปที่ร้านคาเฟ่ชื่อว่า The Space สุดแนวสุดชิค แล้วก็คลาสสิกมากๆเลย ที่อาคารตึก โบราณแห่งนี้สไตล์แบบซิโนโปรตุกีสนะครับ สวยงามมากๆ เป็นอาคารเก่าแก่โบราณ แล้วนำมาเป็น ร้านคาเฟ่ ให้เราได้ดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่ม แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศของความเก่าแก่โบราณ อาคารมีลักษณะเป็น2ชั้นนะครับ อีกชั้นบนเนี่ยเป็นครึ่งชั้น แล้วทำด้วยไม้นะครับ สวยงามมากๆ โอ้ดูคลาสสิกมากๆเลยดูความคลาสสิกของอาคารคาเฟ่หลังนี้นะครับ อย่าลืมไปกันให้ได้นะครับ ถ้าไปนครพนมจะต้องแวะที่คาเฟ่ The Space เพราะว่ามันสวยงามเกินบรรยายจริงๆ มันคลาสสิกมากๆ เอาละครับ วันนี้เราก็จบทริปนี้เพียงเท่านี้ หากใครจะเดินรอยตามก็สามารถไปกันได้นะครับ ที่นครพนมไปเที่ยวกันได้นะครับ